สวัสดีครับพบกับผมนะครับเซลนั่นนะครับเซลนั่นรถบรรทุกอีซูซุบุรีรัมย์นะครับผมเรื่องรถบรรทุกนะครับไว้ใจเซลนั่นนะครับตอนนี้เซลนั่นอยู่ที่อีซูคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองใกล้โรบินสันของเฮานั่นเองนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะครับลูกค้าเก่าเซลนั่นนะครับซึ่งเพิ่นก็เป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อรถอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ออกหลายคันแล้วนะครับอ่าด้านหลังเลยครับเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับก็เป็นรุ่น GXZ นะครับสามร้อยหกสิบแรงม้าก็คือเป็นสิบล้อหัวลากนะครับที่ใหญ่สุดของอีซูของเฮานั่นเองนะครับอ่าเป็นเฟืองเร็วนะครับผมซึ่งก็สิมีให้ลูกค้าเลือกสอง สองเฟืองนะครับเป็นเฟืองช้าเฟืองเร็วนั่นเองนะครับซึ่งคันนี้เป็นรถลากพ่วงน้ำมันนะครับนะฮะก็เป็นเฟืองเร็วนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเส้นนั้นจะพามาเบิ่งรถนะครับว่าเออมันเป็นลักษณะไหนแท่งน้ำมัน อ่าเป็นแบบใดนะครับผมนะฮะตามมาเลยครับ อ่ะนี่นะครับผม GXZ ก็คือเป็นสิบล้อหัวลากนะครับถ้า FXZ ก็คือเป็นสิบล้อพ่วงนะครับผมอ่ะมาเลยครับ อันนี้ความเรียบร้อยความสวยงามนะครับผมถังน้ำมันกับขนาดเดียวกันเลยครับกับอ่า FXZ ของเฮานะครับอันนี้เป็นแท่งน้ำมันนะครับแท่งน้ำมันกับ สี่หมื่น ลิตรนะครับเป็น semi-trailer แท่งน้ำมัน สี่หมื่น ลิตรนะครับ อ่าซึ่ง ในแท่งน้ำมันเนี่ยลูกค้าบางท่านที่เอ่อบ่บ่ทราบเนาะหรือว่าบางท่านที่ไปสิเปิดปั๊มน้ำมันเอ๊ะแบบนี้มันมันบรรทุกน้ำมันได้จักชนิดก็คืออ่ะมันจะมีช่องครับมีช่องให้ลูกค้าเลือกบางท่านอาจจะเลือก ห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดช่องอ่าตามความสะดวกนะครับแต่ว่านับง่ายๆเลยครับนี่ อ่าอูตอนตัวถังก็คือสิบอกช่องหัวจ่ายน้ำมันอย่างชัดเจนนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็สิแปดช่องนะครับมันก็สิแบ่งเป็นช่องเป็นช่องนะครับหนึ่งก็คือใส่น้ำมันหลายๆชนิดสองนะครับความปลอดภัยคือน้ำมันเป็นของเหลวครับบ่ว่าเป็นน้ำเป็นน้ำมันนะครับเวลาเฮาสิออกโตคือตามธรรมชาติ น้ำของเหลวก็ต้องกระแทกหน้านะครับอ่าก็คืออันนี้ลดแรงกระแทกน้ำนะครับผมเวลาออกตัวปุ๊บก็สิกระแทกหลังประมาณนี้ครับผมอ่านะครับมาเบิ่งความเป็นรอยอันนี้เป็น อ่าสามเผานะครับซึ่งถ้าเป็นว่าเป็น semi-dump นะครับกฎหมายขนส่งเฮาก็สิให้แค่สองเพลานะครับแต่ว่าเป็นพื้นเรียบเป็นแท่งน้ำมันก็จะเป็นสามเพลาได้นะครับ อันนี้ก็เซลล์นั่นนะครับมาตรวจสอบความเรียบร้อยให้ลูกค้านั่นเองมื้อนี้นะครับเป็นฤกษ์ดีเพิ่นกับประมาณเก้าโมงเก้านาทีนะครับเซลล์นั่นก็มาตรวจสอบทุกอย่างนะครับว่าอ่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วก็ต้องไปตรวจสภาพที่ขนส่งนั่นเองนะครับต้องมาตรวจสอบสติ๊กเกอร์ทุกอย่างที่กฎหมายบังคับนะครับอย่างเช่นว่าอ่าลากพ่วงตัวนี้ก็ต้องมีรถพ่วงต้องมีห้ามแซงขณะเลี้ยวนะครับเพราะว่ารถในคันนี้เป็นรถค่อนข้างยาวนะครับยาวนะครับฉะนั้นความปลอดภัยนะครับของคนที่ขับรถตามหลังนะครับก็ต้องชัดเจนนะครับบ่ว่าสิเป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับตามกฎหมายกำหนดก็คืออ่าในตัวถังแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่กฎหมายขนส่งกำหนดนะครับเดี๋ยวเสียนั่นเสียเบิ่งอันนี้ต้องครบทุกอย่างนะครับบ่แม่นว่ามีตัวนี้บ่มีตัวนี้ครับบ่ได้นะครับผมอันนี้ผมบอกคุณไกลไปแล้วผมสิพันพานนะครับผมเว้าแต่ไปเร็วๆนะครับความเรียบร้อยของรถนะครับ อ่ะในเมื่อนะครับรถหัวเฮาเป็นระบบ ลมล้วนนะครับฉะนั้นหางก็ต้องเป็นลมล้วนคือกันนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับอันนี้คือเป็นสิบล้อหัวลาก เพิ่นบ่ได้สั่งรุ่นที่มี เอ บี เอส ฉะนั้นฝากลูกค้าบางท่านที่ซื้อรถไปนะครับ อาจจะสั่งหัวอ่าหางใหม่หรือว่าซื้อหางมือสองหางก็ต้องเป็น เอ บี เอส นำนำกันนะครับ เดี๋ยวสิพลาดกันนะครับเพราะลูกค้าเซลนั่นก็พลาดแล้วนะครับนะฮะอ่านะครับ อันนี้คือเพิ่นบ่ได้สั่ง เอ บี เอส นะครับ ซึ่งมันเป็นแต่ละ อ่า บางบางท่านนั่นเองนะครับ ถ้าบังคับเป็น เอ บี เอส ก็ต้องสั่ง เอ บี เอส มานะครับผม อ่ะนะครับ กลวยครับแล้วก็ อ่า อันคืออันห้องล้อโอ้ยบอกจะเป็นเล่าครับอันห้องล้อนะครับแต่กี้บ่มีครับตอนนี้ทางอีซูหรือว่าทางอูเองก็เน้นความสะดวกสบายให้ลูกค้านั่นเองสิบ่ต้องไปแล่นหาหยังห้องถ้าเกิดว่ามีหยังฉุกเฉินนะครับผมอ่าถังดับเพลิงนะครับก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับผม อ่ะตามมาเลยครับ นะครับ อันนี้คืออยู่สภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ที่จริงเซลนั่นตรวจสอบแต่เมื่อแรงว่านแหละเมื่อว่านเมื่อแรงว่านเซลนั่นล้างรถให้ลูกค้านะครับผม นะครับ เนี่ยสวิตช์ปอกแป๊กนะครับรถน้ำมันตรงนี้คือสวิตช์ปอกแป๊กคือเป็นสวิตช์ ป้องกันความปลอดภัยนะครับ เพราะว่ารถน้ำมันเป็นรถจำเพาะและความปลอดภัยต้องสูงนะครับ และรถคันนี้ก็ติด จี พี เอส นะครับมาจาก อีซูซุตรีเพชรเลยก็ จี พี เอส ก็คือเป็น Teletech นะครับ Teletech Teletech นี่ก็มันสิดีกว่า จี พี เอส ทั่วไปนะครับ เอาง่ายๆสั้นๆคือมันสิช่วยพัฒนาคนขับของเฮาให้ขับรถอย่างประหยัดปลอดภัยนะครับอ่าประมาณนั้นแหละครับ อ่านะครับ นะครับสวยงามครับ อันนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ผมเมืองไฟหนาไฟหยังครับก็เป็นเป็นเป็นรถรุ่นใหม่ ล่าสุดของอีซูเฮานั่นเองนะครับ อ่ะมื้อนี้นะครับก็บ่มีหยังนะครับเซลนั่นก็พามาเบิ่งรอบรถประมาณนั้นนะครับบ่ได้เจาะลึกอีหยังนะครับก็อ่าก็ฝากนำละกันครับ ช่องทางติดต่อเซลนั่นก็จะมีทั้งเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม หก หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม หก หนึ่ง เก้า นะครับก็บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ทางอ่า TikTok